อย่าอย่าโหไม่ไม่อย่าไปคิดหน้าตามันเหมือนใคร หน้าตาเหมือนใครวะ
พ่อ
เหมือนพ่อเหรอ
อืม
หล่อเหมือนพ่อวะ
เอ้ยแต่แม่ขาวดีนะ
เออพ่อคนขาว
ดิ
ปลายทางฝัน ฉันยังเป็นเธอ
สระผมยังไงเนี่ย
ยังรักอยู่เสมอไม่เคย เลือนหาย
เปิดเมงโชว์
กี่โมง ชอบว่าตรงนี้ สวัสดีครับวันนี้เราสองคนพ่อลูกนะครับมาโชว์ความเปิดเมงครับ โอ้โหเจียมเจียมโอเคแค่นี้แหละสวัสดีครับชาว YouTube แล้วสวัสดีครับชาว Facebook เดี๋ยวไปตามดูกันใน Facebook นะครับ โอเคครับ เจียมเจียม แลบลิ้นนะ <laughs>
ของคนอยู่ไกลบอกเขาว่า